เอาตั้งนะโม เอาสัตเพสัตปะสัตเทสัตทาก่อนเร็วเร็วตาเป็นอะไรเร็ว
สัตเทสัตตาสัตทังยา
เร็วเร็วช่วยตาเร็วเป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรช่วยด้วย <laughs> สาร นู่ ต้องตั้งนะโมสัตเพสัตพะสัตตา
จ้า
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยไปซะเพียง เองกลัวไหม ฮะ กลัวไหมฮะฟาม เออเนอะ <laughs>
ฉันจะดี
ต้องใช้ไอ้นี่จัดการ จัดการผิวหัวลำโพงสิงร่างตาเอง แล้วไปกอดตีข่าวตีข่าวให้ออกเร็ว เออเอา เออเออ ออกไปว่าสิ
ออกไป
ออกจากร่างของตาเดี๋ยวนี้
ออกไป
หนูเอาเข็มไปฉีด ฉีดเลย
ทีนี้
ยอมแล้ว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  โอ้ยเจ็บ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 